Duck Wash เปิดตัวเครื่องซักอบจาก แอล จี ให้คุณเป็นเจ้าของร้านสะดวกซักได้แบบครบจบในที่เดียว เริ่มต้นด้วย แอล จี แพ็กเกจที่ หนึ่ง ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบสาม กิโลจำนวน สาม เครื่อง ในราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แอล จี แพ็กเกจที่ สอง ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบสาม กิโล สอง เครื่อง และขนาด สิบเจ็ด กิโล หนึ่ง เครื่อง ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แอล จี แพ็กเกจที่ สาม ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบเจ็ด กิโล สาม เครื่อง ในราคา แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท แอล จี แพ็กเกจที่ สี่ ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบสาม กิโล สอง เครื่อง และขนาด สิบเจ็ด กิโล สอง เครื่อง ในราคา เก้าแสนหกหมื่น บาท แอล จี แพ็กเกจที่ ห้า ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบสาม กิโล สาม เครื่อง และขนาด สิบเจ็ด กิโล สอง เครื่อง ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แอล จี แพ็กเกจที่ หก ประกอบด้วยเครื่องซักอบบนล่างแบบ stack ขนาด สิบสาม กิโล สาม เครื่อง และขนาด สิบเจ็ด กิโล สี่ เครื่อง ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แพ็กเกจที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะรวมในส่วนของงานระบบไฟฟ้า ระบบแก๊ส และ built-in เครื่องแลกเหรียญ เครื่องจำหน่ายน้ำยา พร้อมประกันเครื่อง สอง ปี และ พี เอ็ม เอ็ม เอ ครับ หากท่านใดสนใจอยากเปิดร้านสะดวกซัก สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สี่ เก้า ห้า หก ห้า หรือทักมาที่เพจ duck wash ได้เลยครับ